มีเหตุระทึกเกิดขึ้นกับเครื่องบินขับไล่ของหน่วยนาวิกโยธินสหรัฐนะคะ ไปพุ่งชนกลางอากาศกับเครื่องบินที่บรรทุกน้ำมัน ขณะกำลังเติมน้ำมันนะคะ พอชนกันปุ๊บนะคะ ก็เกิดไฟลุกท่วม แล้วก็มีคนที่เห็นเหตุการณ์อยู่ที่พื้นเบื้องล่างเนี่ยสามารถถ่ายคลิปเอาไว้ได้เดี๋ยวไปชมพร้อมกันค่ะ เนี่ยแหละค่ะคือเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อวานที่ผ่านมาขออภัยค่ะ ยี่สิบเก้า กันยายนที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่นนะคะ ในเขต Imperial County รัฐแคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกา ในภาพเนี่ยจะเห็นว่าจังหวะที่เครื่องบินดิ่งตกสู่พื้น เกิดไฟลุกท่วมเลยนะคะ ลูกไฟนี่โชนขึ้นมา เคราะห์ดีที่นักบินสามารถดีดตัวออกจากเครื่องบินได้ทันนะคะ แล้วก็ใช้ร่มชูชีพฉุกเฉินลงสู่พื้นอย่างปลอดภัย ซึ่งทางหน่วยนาวิกโยธินสหรัฐก็ยืนยันว่านักบินประจำเครื่องบินสเตลรอดชีวิตจากอุบัติเหตุ หลังจากดีดตัวออกจากเครื่องบินได้ทันเวลา แต่ก็ได้รับบาดเจ็บยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ ส่วนฝั่งของเครื่องบินบรรทุกน้ำมันค่ะ สามารถขอลงจอดฉุกเฉินได้อย่างปลอดภัยที่ทุ่งหญ้าใกล้กับสนามบินเทอร์มอล และลูกเรือทั้ง แปด นายบนเครื่องบินบรรทุกน้ำมัน เค ซี หนึ่งสามศูนย์ เจ อย่างปลอดภัยค่ะ